สวัสดีค่ะ คุณเป็นนักขายหรือเปล่าคะ หากคุณเป็นนักขาย คุณคงจะสนใจหนังสือเล่มนี้แน่นอน ยอดนักขายผู้ยิ่งใหญ่ The Giant of Sales อย่างเดล คาร์เนกี้ จอห์น แพตเตอร์สัน เอลเมอร์ วิลเลอร์ และโจ จิราร์ด หนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยเคล็ดลับวิธี การขายที่ประสบความสำเร็จโดยทอมสัน คำนิยมจากเนล เรคแฮม ผู้เขียนหนังสือ Spin Selling และ Rethinking the Sales Force เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนได้ดี มีประโยชน์อย่างยิ่ง ทอมสันช่วยให้นักขายที่ไม่ค่อยมีเวลา ได้รับรู้ถึงทฤษฎีการขายที่สำคัญสำคัญซึ่งเป็นความคิดอันสำคัญที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาอาชีพงานขาย ส่วนเจ คอลลาร์ด เลวินสัน ผู้ซึ่งเป็นบิดาแห่งการรบนอกแบบหรือว่า Guerrilla Guerrilla Marketing บอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่านง่าย ได้ความชัดเจน เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที คุณควรนำเอาแนวคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ไปทำผลกำไรได้เร็วพลัน แล้วก็จากคุณเจราร์ด ชวนเนอร์ ผู้ก่อตั้งและผู้จัดพิมพ์นิตยสาร Selling Power เขาบอกว่าทอมสันเนี่ยเตือนให้เราตระหนักว่าการขายที่ดีนั้นน่ะจะต้องมาจากแนวคิดเพียงบางข้อเท่านั้นหนังสือเล่มนี้ช่วยให้เราปีนขึ้นบันไดสูงขึ้นไป ด้วยการต่อยอดจากบ่าของนักขายผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็จากดอกเตอร์รีด โฮลเดน ผู้ก่อตั้ง Holden Advisors ผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Strategy and Tactics of Pricing เขาบอกว่าผมชอบหนังสือเล่มนี้เพราะว่าเขียนได้ดี ได้ทราบถึงความสำคัญของวิธีการขายแบบต่างๆ และความเป็นมาเป็นไป เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้อ่านที่สนใจงานขาย ทอมสันให้เกียรติแล้วก็ยกย่องนักขายเจ้าของผลงาน และแนวคิดที่สุดยอดเหล่านี้ ที่พัฒนามาเป็นการขายที่ทันสมัยอยู่ในปัจจุบัน และแสดงให้เห็นถึงวิธีการที่จะนำเอาแนวคิดเหล่านี้เนี่ยมาปฏิบัติได้จริง